กล่องนี้ก็เป็นพลอยแดงจันทร์นะครับท่านผู้ชม แดงจันทร์เข้มเม็ดเล็กไซส์ประมาณสองมิลมิลขึ้นไป นะครับ มิลขึ้นไปสองมิลมีถึงสามมิล เป็นพลอยแดงเก่า ไปพลอยแดงจันทร์พลอยไทยแท้ เราก็อยู่เมืองจันทร์มานานก็ได้ เก็บพลอยจันทร์เก่าไว้แต่ตอนนี้เหลือเม็ดเล็กๆเม็ดใหญ่ๆก็ ใช้ เต็มที่ก็ถึงกะลัดประมาณกะลัดหนึ่งนะครับ พลอย แดง ประเทศไทยตอนนี้ก็หายากมาก เพราะเมืองปิดไปแล้ว มีแต่พลอยเก่าเอามาทำนะครับแต่ยังพอมีนะครับท่านที่ต้องการพลอยไทยเราก็พอหาได้เพราะอยู่เมืองจันทร์ บางท่านก็เก็บไว้ ก็ยังพอมีแต่ก็ราคาก็ถ้าเม็ดใหญ่ก็แพงและหายากแต่เม็ดเล็กก็ยังพอมีสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ท่านใดต้องการทับทิมทับทิมจันทร์ทับทิมไทยนะครับติดต่อเจนาเชยนะครับ